ชมบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศของตลาดนัดแพะอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย นะครับ นะ มาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้มาเยี่ยมชมตลาดนัดแพะอำเภอเอราวัณบ้านเราใหญ่นะครับ งานใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า หนุ่มศรีสุพรครับไร่บ้านพรครับ
ครับ ครับอ่ะแล้วมันพอเนาะ
ครับผม
วันนี้มา
นี่หนูก็มาปิดประตูทางนั้น
มาห้าตัวครับ
เอามากี่ตัวครับแพะเอามากี่ตัว
เอามาห้าตัวครับวันนี้
เอามา5ตัว
ครับผม เอามาห้าตัว
ชื่อ ครับเอามา5ตัวเนาะวันนี้เนาะฟาร์มชื่อฟาร์มอะไรนะของเรา
ฟาร์มไร่บ้านพรครับ
บ่แก
อยู่ตรงจุดไหนของเอราวัณ
ชื่อฟาร์มเนี่ยชื่อว่าคุณมีตัง
คนมีตังฟาร์มแพะคนมีตังแต่ว่าเป็นไร่บ้านพรนะครับ
ได้มันพอใช่ไหม
ครับ
ตำบลอะไรครับที่มา
ตำบลไผ่แปลงครับ
ผาอินแปลงบ้านอะไรนะ
อำเภอ เอราวัณบ้านเอราวัณเลยครับ
บ้านเอราวัณเลยเนาะ
อยู่หลังโรงเรียนบ้านเอราวัณเลยครับ
ก็อยู่ไม่ไกลจากของเราเนี่ยถ้างั้นน่ะ
ไม่ไกลครับ
เริ่มเลี้ยงกี่ตัวครับ
เริ่มเลี้ยง20ตัวครับ
20ตัวเลยเหรอออกสตาร์ทเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ เยอะครับ
น้องเป็นคนดูแลเองหรือว่าคุณป้า
ก็ช่วยๆกันครับ
ช่วยๆกันเนาะ
ครับผม ใครว่างก็ไปช่วยกัน
เราเลี้ยงบอลูกผสม
บอกับแองโกผสมกันจ้ะ
บองแองโกแองโก
บอแองโกผสมแองโกเนาะ
ครับ
แองโกกับบอผสมกัน
ผสมกันเนาะแล้วทีนี้
ไม่เห็น
เริ่มเลี้ยงแค่
มันก็ได้ปีกว่าๆนี่
กี่ตัวนะ
20 ตัว
เริ่มเลี้ยงกี่ตัวนะครับคุณป้า
ว่าที่แรกแม่เอามา2ตัวเห็นมันส่งสีดีเลยเอามาลงอีก20ตัว
สองตัว
จ้ะ
ตอนนี้ 20ตัวเลยตอนแรกเริ่มต้นเนาะ
ตอนแรก ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมดเลยนี่
34 30 35ไป
30กว่าเนาะ
จ้ะ 30กว่า
ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ
ก็เลยเอาออกมาหานี่ก็สิเหลือบาง 30
เยอะครับ ออกมา5ตัว
ครับ
จ้ะ
รู้ข่าวได้ไงว่ามีตลาดนัดครับคุณป้า
กลุ่มเดียวกันนั่นแหละเพิ่นเคยมาขาย
กลุ่มแพะแกะเอราวัณนี่ใช่ไหม
จ้ะกลุ่มยายอ๋ออีกกลุ่มเดียวกันก็ยายอ๋อเราเพิ่นเรามาขายเทียนึงแล้วเพิ่นเลยชวนยายมา
อ๋อ กลุ่มเดียวกันเนาะ อ๋ออันนี้เป็นกรงประจำฟาร์มเราเลยไหมเนี่ย
อันนี้กรงหมาที่แรกตาเรามา
กรงหมา
ยายตาเรามาบัดดัดแปลงเอามา
ครับไม่
อ๋อมาเป็นกรงแพะเลย
ขึ้นนี่
ครับผม
จ้ะ เลยทำเป็นกรงแพะ
เรา ใช้งานให้มันเป็นประโยชน์เนาะ
จ้ะตะกี้เลี้ยงหมา
ครับ โอเคเลยใช่ไหมครับ
แล้วรู้หรือยังครับวันนี้ได้ราคาเท่าไหร่คุณป้ามายืนตรงนี้หน่อยให้ผมหน่อย
พอท่านในหูแล้วได้ยินน้องออว่า
รู้หรือยังแล้วว่าได้ราคาเท่าไหร่
105 บาทได้ว่าท่านไปถามกรรมการดู
110วันนี้ 110
ที่โอ้สาธุขึ้นให้เนี่ย
ขึ้นให้แน่แล้วทีนี้คุณป้าอยากได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
จ้ะ อยากได้20 30คือเพิ่นว่าเพิ่นแล้วเพิ่น
พอไหมเพราะถ้ามันถึง30แล้วจะพอไหมหรือว่าอยากได้เกินอีก
ก็30ก็สิพอใช้พอหยังอยู่ติ
เอาแค่30พอเนาะ130พอเนาะ
จ้าอยากขออยู่ยิน
ถ้าเกินนั้นไม่เอาแล้ว
เพิ่นว่า130ก็มันแล้วบัดทีนี้เจ้าของมาเลี้ยงแล้วว่า 100 105 บาท
อ๋อ
ยายก็เลยมีอะไรก็จะได้ขายตัวเนาะ
ตอนนี้ขายไปกี่ชุดแล้วเนี่ยแพะคุณป้าเนี่ย
เอาเทื่อแรกแม่ก็ขายไปน้ำบ้านน้ำหยังที่หาตัวนี่ล่ะ
อ๋อขายให้คนที่อยากเลี้ยงใหม่
จ้าเพิ่นอยากเลี้ยงก็แบ่งขายให้เพิ่นไป
ที่เอามาวันนี้ตัวผู้หมดเลย
ตัวผู้เบิดจ้าตัวแม่ก็มีอยู่หัน5-6ตัวคือกัน
ตัวเมียนี่ยังไม่ออก เอาให้มันเอาลูกก่อนเนาะ
รุ่นเดียวกันมันที่มันยังไม่เซิงนี่รุ่นเดียวกันก็มีแยกไว้ให้เป็นสาวก่อน
อ๋อ ตัวผู้นี่เอาออกไปก่อน
จ้าเลยเอาเรียกเอาตัวผู้ออกมาก่อน
เราใช้ตัวผู้เป็นอะไรนะเป็นบออะไรนะ
อันนี้ตัวบอปลาขาว
เป็นบอลูกผสม
วอวอผู
บอ พอมันวอแม่อันวอเลยปลาขาวนี่
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์มาก่อนไหมหรือไง
ไม่ใช่
ไม่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
แพ้เด็กแต่ว่ามัน
โอ้แพะเด็กเนาะ
พ่อพันธุ์อยู่บ้านครับ
มันใหญ่กว่าพวกนี้นิดหน่อย
มายืนตรงนี้หน่อยเนาะอ๋อไอ้มันตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ไอ้พวกหัวโล้นนี่ผสมไอ้นั่นก็
อ๋อดื้อหน่อย
พ่อมันก็หัวโล้นแม่มันก็หัวโล้นเป็น
เออ
แองโกแต่ว่ามันออก
อันนั้นแองโกผสมบอ
มามีเขา จ้ะอันนั้นแองพ่อแองโกแม่องโก
อ๋อ ปกติแองโกที่มีเนี่ยก็คือไม่มีเขา
จ้าแองโกมันจะหัวโล้น
อืม อืม
นี่มีก็มีมาหัวโล้นก็มีมาอยู่นี่
อ๋อ ตอนนี้30 40แล้วเนี่ย
35 3เอามา5นี่ก็คงจะเหลืออยู่บ้าน30ละ
เลี้ยงมาแค่ปีกว่า
ปีกว่าๆเดือนตุลาปี
แล้วคุณป้าคิดว่ามันดีไหมอาชีพเลี้ยงแพะนี่
ไม่ใจก็มากเยอะแล้วแต่ว่าเจ้าของเฒ่าแล้วก็จะว่า
ไม่เท่าหรอกคุณป้า
แต่ว่ายังเจีย
ไม่เท่าหรอกแล้วมีใครดูแลช่วยกันล่ะ
มีตาผู้แข็งแรงก็มูแล้วไปหาเบิ่งอยู่
อ๋อไม่
อันนี้ลูกชายแล้วก็บ่ค่อยเบิ่งแล้วตัดผมอยู่บ้าน
อ๋อแล้วทีนี้
นี่ตากับยายนี่ล่ะ
ใครเป็นคนหาอาหารให้มันเนี่ย
ตา
ตาเหรอ
จ้ะ
ตา หาอาหารอะไรให้มันเอาอะไร
ผักเกษตรส่วนมากอ่ะ
กระถินเลย
จ้ะยายไม่มีเงินยายก็ไม่ซื้อหัวอาหารก็เอาผักกระถินให้มันจ้ะ
พยายามลดต้นทุนให้มากที่สุดเนาะ
ยายทุนน้อย
แล้วทีนี้ เราคิดว่าเรา จะทำฟาร์มไปเรื่อยๆแหละใช่ไหม
จ้ะคิดว่า บางทียายแล้วก็อยากตายแล้วก็อยากได้งัวคิดว่าจะขายเบิดยกก็ได้ขายยกพอได้ซื้องัวมาเลี้ยงแล้วว่าเราเมียแล้วฉีดยายาก
อ้าว อ๋อฉีดยายากเหรอ
แนวผู้เฒ่าเนาะ
ฉีดยาวัวมันง่ายยากกว่าฉีดยาแพะไม่ใช่เหรอ
ฉีดยามันไม่ค่อยได้
ฉีดยาแพ้ต้
มันจับยากเหรอ
องผมฉีด
มัน
ต้อง
<chuckles> คนเดียว
มีอุปกรณ์
คนนี้ฉีดยาเป็นแต่ว่าพ่อกับแม่ฉีดไม่เป็น
เพราะว่าไปเคยเลี้ยงหมูที่เบทาโก
คิดไม่เป็น
แล้วก็รอแก
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ตาเลยอยากเปลี่ยนใจเลยว่าโอ้อยากเลี้ยงงัวดอกแพมันขี้คร้านฉีดยาให้มัน
จะเปลี่ ยนไปเปลี่ยนมาเนาะคุณตาเนาะ
แต่ว่าเนี่ยดอกว่าคันขายว่าได้ราคาก็ว่าขาย
แต่ว่าแพะนี่ ก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะออกแป๊บเดียวก็ออกแป๊บเดียวก็ออกนะ
เอา ช่วงแรกมันตายเป็น10กว่าได้นี่แต่สัญญาได้50แล้ว
อื
ช่วงไม่ว่าเขาว่าเข้าใจมันเขาปล่อยมันเรื่องกันมันก็ตามกันเรื่องทั้งเถื่อนมันก็แทงเทียละ2ละ 3 จ้าวันที่นี่ยายตาเลยมาจับขังคอกกับเบิ้งในคลิปล่ะเพิ่น
ม ประมาณนั้นเลยเนาะ
จับขังคอกตัวใดทองไงก็ขังไว้ขังไว้ได้อีหลีแม่ว่าตายจักตัว
อ๋อ แล้วคุณป้าถ่ายพยาธิมันยังไงแพะนี่
ฉีดยา
ฉีดยาบ่
ให้ คนนี้ฉีดให้
ให้ลูกชายฉีด
ไม่ค่อยได้ฉีดหรอก พอมันท้องใหญ่ก็ไม่กล้าฉีดกลัวมันแท้ง
โอ้ไม่ค่อยได้ฉีดเหรอ ยังไงก็ AR แล้วก็ท้องไว้ก่อนใช่ไหมก็เลยไม่กล้าฉีด
แต่ไอ้พวกออกมาใหม่ๆแบบนี้ก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ฉีดยา
บำรุงใช้ยี่ห้ออะไรคุณป้า
อย่างนี้ล่ะ ขาพยาธิให้มันบำรุงให้มันแล้วยังค่อยปล่อยมันแยกกันมา
อ๋อถ่ายพยาธิด้วย ไอ้พยาธินี่เป็นแบบฉีดได้เป็นแบบกรอก
แบบฉีด
ฉีดเอาดีกว่าสบายกว่าเนาะ
จ้าบัดที่นี่ ออกมาเขาก็ต้องฉีดธาตุเหล็กให้มันมันจังสิยั่ง
อ๋อ
อาจารย์
ถ้าเลี้ยงนี่ต้องฉีดปั๊บเลย
ครับ
ธาตุเหล็กนี่ออกมาประมง
ใช้สูตร
2 ชั่วโมงฉีดเลยนะเนาะ แล้วว่าที่นี่
ออกมาใหม่ๆนี่
ก็มันยืนได้
น้องมายืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้พี่หน่อยยืนตรงนี้โอเค
ยืนได้
มันยืนได้ปุ๊บแล้วก็
ครับโอเค
ฉีดธาตุเหล็กให้มัน
ฉีดธาตุเหล็กเลยครับ
ฉีดท่าเหล็กเลยเหรอแล้วปริมาณเท่าไหร่ทีนี้ถ้ามัน
ใช้เข็มครับเข็มเบอร์20
เบอร์20เหรอ
เข็มเบอร์20 แล้วก็
ถ้าพัดฉีดธาตุเหล็กนี่ว่าตายจักตัว
ฉีดตามน้ำหนักเลยครับ
ฉีดตามน้ำหนักหมายความว่าไง ปกติมันจะกี่กิโลนะออกใหม่ๆอ่ะ
ออกมาใหม่ มันจะถึงกิโลไหมพี่
ประมาณ
แล้วฉีดกี่ซีซีอ่ะไม่ถึงกิโล
ถึง 2 เรื่อง
ซีซีเดียว
ครับเกือบนิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียว
ครับ
นิดเดียวใช่ไหม
ครับ
ฉีดตรงไหนเข้าฉีดเข้าตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
คอมัน
ตรงไหนตรงคอนี่เหรอ
พอ
ตรงนั้นเหรอ
จ้าเขาก็ดึงหนังมันขึ้น
อ๋อตรงนั้นเหรอ อ๋อตรงนั้นใช่ไหมเล็กๆเหรอ
ครับตัวเล็กนะครับ
ดึงหนังมันขึ้น
ตรงเล็ก
แล้ว
แล้วตัวอยู่ออก
นะฉีด
ก็ฉีดแม่ก็ฉีดยา
ใหม่ๆเด้อ 3 อาทิตย์ติดต่อกันธาตุเหล็กอ่ะ
ฉีดยาบำรุงครับ
แล้วหลังจากฉีด2-3 ชั่วโมงแรกนี่อีกกี่เดือนถึงเราถึงฉีดเพิ่มอีก
ก็
อาทิตย์ละเที่ย
ฉีดอาทิตย์
อาทิตย์ละ3 อาทิตย์ติดต่อกัน
3 อาทิตย์ติดต่อกันครับ
เหรอ
ครับ
จ้าอันยังค่อยสิดี
ฉีดให้มันแข็งแรงหรือว่าฉีดให้มันโตเร็ว
ฉีดแล้วมันจะแข็งแรง
ฉีดให้มันแข็งแรงครับ
เจ้าไปเอามาย่ายไปมาขาย
คือเขาเป็นสูตรของเขาว่างั้นเถอะ
ฉีดจ้า
เป็นสูตรครับฉีดสูตรฉีด
ฉีดธาตุเหล็ก
อยู่นี่
ถ้าพัดฉีดธาตุเหล็กว่าตายตัวอีเห็น
เองครับ
ไม่ตายเลย
มันออกมา
ครับ
ลูกฝาแฝดก็ตายแฝดซี่ก็
แข็งแรงเลยใช่ไหม
มันก็ไม่
ตาย
ถ้าฉีดไม่ตาย
แข็ง
จ้าเคยแฝดซี่เทียนึงยกข้อแขนน่ะ
ตายไหมไม่ตาย
ตายที่คนดูไม่ได้ดูคนดูคาเมามันก็เลยตาย
มันไม่มีคนอยู่ครับ
ดูแลไม่ทัน
ครับ
ดูแลไม่ทัน
คือมันจะต้องมีนมป้อนอะไรถ้ามันแฝดอ่ะ
จ้าออกมา4 ตัวพอทีนี้พอลูกตายหมดแล้วแม่นมก็คัดก็ไม่มีใครไปบีบนมออกให้มัน
อ๋อ อีกปัญหาอีก
เราจะต้องบีบนมออกให้มันมันถึงจะไม่ตายวันนี้
นมน้ำเหลืองเขาเนี่ยนะ
จ้าวันนี้ตาแกไม่มีเวลา มันเลยก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่ก็ตายเพราะว่านมมันก็ถึงขั้นตายเลยเหรอ
จ้านมมันคัดตายเลย อะไรตาเลย
เพราะว่าลูกไม่กินให้มัน
จ้า จ้า ออก บักไอ้แดงๆเนี่ยออกก่อนหมู่วันที่ 13
หมักแดงๆไหนอ๋อนี่เหรอ
จ้าบักแดงๆอ่ะ นี่หัวโล้นหลายตัวอยู่นี่
ถ้าจะไปฟาร์มคุณป้านี่ไปตรงจุดไหนอ๋อแนะนำหน่อยว่าฟาร์มอยู่ตรงไหน
อยู่หลังโรงเรียนเอราวัณ
อยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้เหรอ
บ้านเอราวัณครับ
โอ้บ้านเอราวัณ
อำเภอเอราวัณเลยครับ
เอาอยู่อำเภอเอราวัณ
โอ้อยู่นู่น
อยู่ตำบลเอราวัณครับ ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ตายแล้ว
ชื่อฟาร์มอะไรนะคุณป้า
ชื่อฟาร์มแพะฟาร์มแพะคุณมีตัง
คนมีตัง
คุณ
คุณมีตัง
คุณมีตัง
ชื่อหลานชาย
ชื่อหลานชายเลย
จ้ะ
แต่ชื่อไร่ชื่อ
ชื่อไร่บ้านพร
ไร่บ้านพรครับ
มันพอที่มีป้ายถนนดำนะหน้าถนนใหญ่นี่เหรอ
เพราะว่า
ออกไปข้างโรงเรียนเลยถ้าแก
ครับ
อ๋อแล้วที่นี่มีเบอร์โทรไหมติดต่อได้ไหม
เพราะว่ามี
มีอยู่เบอร์โทรไอ้หนุ่มจำได้ไหม
เบอร์โทรลูกชายหรือลูกชาย เบอร์โทรคุณป้า
ตาแกแล้วอยากขายออกอยากยกออกมาเลย
นะบอกเบอร์โทรมา
สักแป๊บหนึ่งครับ
ถ้ามีคนมาซื้อก็ช่วยบอกให้หน่อยนะ
บอกเลยบอกผ่านนี้เลยบอกผ่านคลิปนี้แล้วเลย คุณป้านะ
จำได้ไหมลูก
สักแป๊บหนึ่งครับ
แม่ก็จำซื้อด้วยทำแม่ไม่ได้เลย แค่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัวอ้วนเลยตาแก
ฟาร์ม คุณมีตัง
ฟาร์มแพะคุณมีดังจ้ะ
ฟาร์มแพะคนมีตังค์
ฟาร์มแพะเนาะ เบอร์โทรบอกมาเลย
จำได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
อ๋อ มันเลี้ยงยากกว่าควายกว่าวัวไหมแพะนี่
ถ้าหมายถึงว่าเฮาบ่เฮ็ดหลายแนวนี่บ่ยาก
ง่ายเลยล่ะใช่ไหม
เฮาไปตัดแต่ผักเกษตรยามมื้อเช้ามาให้มันกินแล้วก็แล้ว
แต่เราทำหลายอย่างไงเราอยากได้หลายอย่างไงคุณป้า
วันนี้ตาเรากรีดยางด้วย
ก็นั่นแหละสิ
กรีดยางตั้งแต่4 ทุ่มฮอด2 โมงเช้าก็
มันก็เลยไม่มีเวลาให้มัน
แล้วก็ไปเอายาผักเกษตรมาให้แพะ
อืม
เอาผักเกษตรไปให้แพะแล้วต้องไปหยอดน้ำกรดอีก
ทีนี้ คุณลุงก็เลยเหนื่อยทีนี้
เหนื่อยมากก็เลยอยากเอาออก
เหนื่อยมากเลย ลูกชายก็เลยมีงานทำแล้วก็เลยไม่
แกจะตัดผมประจำร้านตัดผม
ตัดผมอยู่ที่
หลังตลาดครับ
เอราวัณหลังตลาด
ครับ
หนุ่มบาร์เบอร์
คุณบาร์เบอร์ใช่ไหม
ยาย
แล้ว
ก็เลี้ยงใจนี่ยายอยากเลี้ยงต่อไปอยู่ยายหักมัน
แล้วทำไมไม่แยกแผนกกันเลยล่ะครับคุณป้ากับคุณลุงแยกแผนกกันเลย
ยายว่าแข็งแรงยายก็พาพึ่งออกมาจากโรงพยาบาลจ้ะ
0เอานะครับ
ครับ
ถ้ามีผู้อยากได้ก็บอกเพิ่นไปเบิ่งเอา
063 แป๊บนึงนะพี่ โทรศัพท์มันรวนนิดนึง โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ว่าถึงว่ามันเป็นตาหักแต่หักยายหักยายเลี้ยงยายก็หักยายเอาเงินลูกชายไปซื้อมาตัวโคราช2 ตัวว่าสิบ่ขายได้2 ตัวนั่น
ซื้อเข้าเยอะๆเลย เอาเก็บไว้เลย
ครับ
แต่ว่าคันเฮาดูมีเวลาดูแลมันนี่บ่ยากดอกกินอิ่มแล้วมันก็นอน
เออ ดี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 
โทรศัพท์อีแม่ไปไสละ อยู่ในงานเด้อ
ครับผม
บอกเบอร์ละ
093
ครับ
อย่าลืมโทรศัพท์ไว้ไส
764 3534 ครับ
โอเคมากมากเลยนะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ครับบ้านไอ้ฟาร์มแพะครับอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ061ครับ4188300นะครับแสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงจังหวัดเลยครับ0939654964ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ